Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันพุธที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันยี่สิบสาม ซีรีส์ เราจะนมัสการพระเจ้าอย่างไร วันที่หนึ่ง พระเจ้าเรียกร้องการนมัสการที่เหมาะสม อพยพบทที่ ยี่สิบ ข้อ หนึ่งถึงหก พระเจ้าตรัสพระวจนะทั้งสิ้นต่อไปนี้ว่า เราคือยาเวห์พระเจ้าของเจ้าผู้ได้นำเจ้าออกจากแผ่นดินอียิปต์คือจากแดนทาส ห้ามมีพระเจ้าอื่นใดนอกเหนือจากเรา ห้ามทำรูปเคารพสำหรับตนเป็นรูปสิ่งใดซึ่งอยู่ในฟ้าเบื้องบน หรือบนแผ่นดินเบื้องล่าง หรือในน้ำใต้แผ่นดิน ห้ามกราบไหว้หรือปฏิบัติรูปเหล่านั้น เพราะเราคือยาเวห์พระเจ้าของเจ้า เป็นพระเจ้าที่หวงแหน ให้โทษของบิดาตกทอดไปถึงลูกหลานของผู้ที่ชังเราจนถึงสามชั่วสี่ชั่วอายุคนแต่แสดงความรักมั่นคงต่อคนที่รักเราและรักษาบัญญัติของเราจนถึงนับพันชั่วอายุคน ในบัญญัติข้อแรกจากบัญญัติสิบประการ พระเจ้าทรงบัญชาคนของพระองค์ให้นมัสการพระองค์เท่านั้นว่า ห้ามมีพระเจ้าอื่นใดนอกเหนือจากเรา อพยพบทที่ ยี่สิบ ข้อ สาม และบัญญัติข้อต่อมาก็เชื่อมโยงกับข้อแรกนั่นคือ ห้ามทำรูปเคารพสำหรับตนอพยพบทที่ ยี่สิบ ข้อ สี่ถึงหก ในแวดวงวิชาการอาจมีข้อถกเถียงกันถึงเรื่องวิธีนับบัญญัติสิบประการว่าจะนับอย่างไร ชาวคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกและลูเทอแรนรวมบัญญัติข้อที่หนึ่งและสองเป็นบัญญัติข้อเดียว และเพื่อรักษาบัญญัติให้ครบสิบประการ พวกเขาจึงนับอารัมภบทในอพยพบทที่ ยี่สิบ ข้อ สอง ว่าเป็นบัญญัติข้อแรกหรือไม่ก็แบ่งบัญญัติข้อที่สิบในอพยพบทที่ ยี่สิบ ข้อ สิบเจ็ด ออกเป็นสองส่วนแทน อพยพบทที่ ยี่สิบ ข้อ สาม และข้อ สี่ถึงหก บันทึกถึงบัญญัติสองข้อที่แตกต่าง เปรียบเสมือนเป็นมุมมองสองด้านที่แตกต่างของเหรียญเดียวกัน บัญญัติข้อแรกพูดถึงวัตถุประสงค์ของการนมัสการที่เหมาะสม บัญญัติข้อที่สองพูดถึงรูปแบบของการนมัสการที่เหมาะสม บัญญัติข้อแรกกล่าวถึงความเชื่อที่ถูกต้อง บัญญัติข้อที่สองกล่าวถึงการปฏิบัติที่ถูกต้อง บัญญัติข้อแรกบอกเราว่าใครที่เราควรนมัสการ บัญญัติข้อที่สองบอกเราว่า ควรจะนมัสการอย่างไร เปรียบเหมือนการที่พระเจ้าตรัสว่าจงนมัสการเราผู้เดียว แล้วจึงตรัสต่อว่าจงนมัสการเราอย่างนี้ นั่นหมายความว่าพระเจ้าทรงให้ความสำคัญกับวิธีการที่เรานมัสการพระองค์ บัญญัติข้อที่สองไม่ได้ห้ามคนของพระเจ้าจากการสร้างสรรค์ผลงานทางศิลปะ พระเจ้าทรงสั่งโมเสสให้หาช่างที่มีฝีมือเพื่อสร้างหีบแห่งพันธสัญญาด้วยรายละเอียดและองค์ประกอบทางศิลปะ และพระวิญญาณของพระเจ้าก็ทรงเป็นผู้ดลจิตใจให้มนุษย์เป็นผู้สร้างพับพาขึ้นอย่างสร้างสรรค์ บัญญัติข้อที่สองจึงไม่ใช่ข้อห้ามในการสร้างรูปปั้นงานแกะสลักหรือผลงานศิลปะ แต่เป็นข้อห้ามเกี่ยวกับพิธีกรรมและการบูชา เราต้องไม่สร้างรูปปั้นหรือภาพแกะสลักเพื่อบูชานมัสการ นี่คือความหมายของการสร้างรูปเคารพ หนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อเจ็ด พวกท่านอย่านับถือรูปเคารพเหมือนบางคนในพวกเขาได้ทำ ดังที่มีเขียนไว้ว่า ประชาชนก็นั่งลงกินและดื่ม แล้วก็ลุกขึ้นเล่นสนุกสนาน บัญญัติข้อที่สองเตือนเราถึงอันตรายของความไร้เดียงสาที่ขาดการนำอย่างถูกต้อง เมื่อชนชาติอิสราเอลนมัสการรูปปั้นโคทองคำ พระเจ้าไม่ได้ตรัสว่าดูสิ พวกเขาเป็นชนชาติที่ไร้เดียงสานัก แต่กลับกันพระองค์ตรัสว่าเราได้เห็นชนชาตินี้แล้ว และดูสิเขาเป็นชนชาติที่หัวแข็ง พระเจ้าทรงพระพิโรธอย่างมาก จนมีเพียงคำอธิษฐานวิงวอนของโมเสสเท่านั้นที่ช่วยชีวิตชนชาติอิสราเอลได้ พระเจ้าทรงเรียกร้องการนมัสการที่เหมาะสม โยนาบทที่สองข้อเจ็ดถึงเก้าฉบับแปลใหม่ ขณะที่ข้าพเจ้ากำลังสิ้นหวัง โอ้พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าก็นึกถึงพระองค์ และคำอธิษฐานของข้าพเจ้าขึ้นไปถึงพระองค์ ณ พระวิหารอันบริสุทธิ์ของพระองค์ บรรดาผู้ที่ยึดเหนี่ยวในรูปเคารพซึ่งไร้ค่าไร้ประโยชน์ สลัดทิ้งความรักอันมั่นคงของตน แต่ข้าพเจ้าจะมอบเครื่องสักการะแด่พระองค์ ด้วยเสียงแห่งการขอบคุณว่า สิ่งใดที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้ ข้าพเจ้าจะกระทำตาม ความรอดพ้นมาจากพระผู้เป็นเจ้า สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ วิธีการนมัสการพระเจ้าที่เหมาะสมคืออะไร พระคัมภีร์กล่าวถึงท่าทีที่เหมาะสมในการนมัสการพระเจ้าว่าอย่างไรบ้าง ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รัก เราสรรเสริญพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้หนึ่งเดียวของเรา เราสรรเสริญพระองค์ผู้ทรงเรียกเราให้ออกจากความมืด และเข้าส่วนในแผ่นดินของพระองค์ ขอทรงช่วยเราให้มีท่าทีและมุมมองที่ถูกต้องต่อการนมัสการ ขอทรงช่วยทำให้หัวใจของเราอ่อนนุ่ม และพร้อมจะเชื่อฟังและทำตามพระองค์ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน